อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้ขึ้นมาดาดฟ้า ดาดฟ้าชั้นหกของบ้านนะคะ มันตึก นี่นะคะ บันได นั้นชั้นนั้นตากผ้า จะมารีวิว ปลูกแตงกวา ปลูกได้เดือนกว่าแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าต้นใหญ่ขนาดไหน ชิงช้า ช่วงโควิด ไม่ได้ไปไหนก็อยู่แต่บ้านนะคะ เนี่ยจะอยู่แต่เนี่ย เช้าขึ้นมาก็มาดูดอกไม้ ไม่ได้เอาขากล้องจะสั่นๆเลยนะ มันยังไม่ออกดอกนะเนี่ย คุณนายตื่นสายหรือสักพักประมาณสิบโมง ตอนนี้มันยังแปดโมง แปดโมงเช้า อันนี้ยังไม่บาน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ก็ได้มั้ง เขายังไม่บาน เห็นไหม ยังไม่บาน อันนี้ อันนี้ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักหรือผักอีตู่ นี่แตงกวาปลูกได้เดือนกว่าแล้ว แตงกวานะคะ ทำร้านให้เขาขึ้นไปเห็นไหม เอาตะข่ายมา ให้เขาขึ้น ไม่รู้จะขึ้นถึงไหน สุดแค่ตรงนี้ ไม่มีอะไรลง YouTube ถ่ายอันนี้ให้ดู เดี๋ยวนี่อันนี้ใบแมงลัก อันนี้ออกดอกแล้วเหรอ เออ ออกดอกแล้ว นั่นไง ดอกเขา เห็นไหมคะ เออ ออกดอกแล้ว จะได้กินแล้วมั้ง ไม่โฟกัสเลยกล้อง อืม ออกดอกแล้ว แตงกวา ปลูกได้เดือนกว่า นี่นะคะ กำลังจะขึ้น อืม นี่ แมงลัก เขาขึ้นเอง เมล็ด เมล็ดร่วงไปเขาขึ้นมาเอง มี มีดินอยู่แค่นี้ กระบะเล็กๆกระบะไม้ เห็นไหม เดี๋ยวถอยหลังให้ดู อันนี้โหระพา นี่ไง เดี๋ยวเมล็ดเขาร่วงนี่เขาก็ขึ้นมาอีก แตงกวา อืม จะได้กินไหม มาลุ้นกัน จะออกลูกไหม มารอลุ้นกันนะคะ ว่ามันเขาจะออกลูกให้ไหม นี่ นี่นะคะ ฝนไม่ค่อยตกก็รดน้ำเอา ฝั่งนี้ไม่รู้เป็นอะไรใบหงิกๆ เป็นที่ดินหรือเป็นที่อะไรไม่รู้ หรือว่าเขาใกล้กำแพงแล้วมันร้อน ดินก็มาล็อตเดียวกันนะคะ เนี่ยใบหงิกๆ ใกล้กำแพงอาจจะใกล้กำแพงร้อนก็ได้ หรือยังไงไม่เข้าใจ แต่ก็ออกดอกแล้วนะ นี่ไง นี่ไง ออกดอกแล้ว อืม ตะไคร้ ปลูกคอแก้ขัด แก้ขัดหมายถึงว่าเรา ไม่มีในตู้เย็นเราก็วิ่งขึ้นมาเอาข้างบน นี่นะคะ รีวิวสวนดาดฟ้า <laughs> อันนี้ อะไรนะ ดีเราดีสีแดง อันนี้ฟ้าทลายโจร กินได้นะคะเนี่ย นี่ฟ้าทลายโจร ลดไข้แก้ตัวร้อน อันนี้เม็ด แมงลักมั้งแก่แล้วก็ปลิวลงเดี๋ยวก็ขึ้นมา อืมเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าตอนนี้กำลังสวย สวยไหม สวยมากเลย อืม อืมสวยสวย อืมสวยสวยสวย ในนี้เราก็ไม่ให้เสียพื้นที่เราก็ใส่ เสียบอันนี้ลงไป โหระพา ใบแมงใบแมงลัก แต่กะเพราไม่ค่อยขึ้น กะเพราขึ้นยาก อันนี้ก็เป็นดอกไม้ ชวนชม มารอลุ้นกันนะคะว่าจะออกลูกไหม อ่า ติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ